ขอดินบอกจ้าเเจียเราอ้วนกัพงก้นเลยเจี๋สังเกตคมดินบอกนะยะไปไปเท่านะอจบเราไปมูซกเนะไปปีไปนะเจ้าเชต่าน้ำเท่าน้ไปมูแซ่เชชวนตานะไปึ้นทางหลังกันนะ tớ sợ nè khó lỗ cam phèn này nó nó nhỏ khó lỗ là cá này nó chê lỗ ta chê thì cho đêm bọc tao chở nó chê cậu tôi khờ một kia nói Chị. Phí bọc, nó nó nhỏ chê tôi sai chê bọc chuối nè chuối bọc tao nó ม่นบอกตน้อยเจมัคงเจ้น้อยโอ้จะปขาบรไล่เติปาน้ปนเนี่ยใไหมพี่ขับรไล่เลยเนาอ้นยไปกันเลยเป็ดต่ปเอสามเกะเป็ดต่อปแล้วมะจีล

มีน้องพีที่อ้อนะจับรู้จม่ยอง่้าหั้วเจะนอนเลยนั่นนดดีเจเสียด้วยใช่ไัวเก็บผีด้วยฮะจากรู้แม่จกรู้ฮะแม่บอกจันทุกท่านใชาไหาน่าเกลียอ่ะ nè ơi cháu kể luôn nè thì mình chỉ nhỏ đi nha Đi cho cho chú ơi cho ăn chút hết sợ sao khổ hăng đi đi mà ô sao đi kêu phải tàn thoáng tấn phải tàn thoáng tấn thoáng tấn nữa, cô thoáng mà thoáng tấn thoáng tấn thoáng tấn en Det smaker godt. Den er fin!